มีนกด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเป็นอันดับแรกก่อนนะคะที่ติดตามช่องอ้อ อรพินมาโดยตลอดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 เดือนมกราคม พ.ศ. 2564 นะคะ อ้อก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ FC ของช่องอ้อ อรพินทุกท่าน มีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2564 นะคะ และวันนี้อ้อก็จะพาทุกคนไปชมดอกทานตะวันค่ะ สถานที่ที่นี้ก็คือพุทธมณฑลค่ะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจ ก็รีบมานะคะ เพราะช่วงนี้อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ ดูแดดอย่างนี้ก็อุณหภูมิ 18 องศานะคะ มีแดดแต่ไม่ร้อนดีมากๆเลยค่ะ อากาศก็ดีดี เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้เพื่อนเพื่อนของช่องอ้อ อรพิน มาดูว่าดอกทานตะวันที่อ้อพูดนี้สวยจริงหรือเปล่า ไปชมกันเลยนะคะ
ประตูปิดนะคะ ช่วงโควิดไม่ให้รถเข้าค่ะ
เห็นหรือยังคะ ทานตะวันเยอะแยะเลย เดี๋ยวต้องไปเข้าอีกประตูหนึ่งนะคะ ซึ่งปกติแล้วเขาจะให้เข้าไปข้างในนะคะ แต่ช่วงนี้ช่วงโควิดเขาก็เลยไม่ให้เข้า เขาก็ให้ไปจอดรถอีกข้างหนึ่ง ข้างๆพุทธมณฑลนะคะ แล้ว เดี๋ยวเดินย้อนกลับมานะคะ ปกติประตูนี้ก็จะเปิดให้รถผ่านเข้าไปได้นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดรอบ2ก็เลยเข้าไปไม่ได้ค่ะ เขาปิดนะคะ ให้ไปจอดรถ ข้างๆ แล้วก็เดินมาถ่ายรูปกับดอกทานตะวันค่ะ เรากำลังจะไปหาที่จอดรถค่ะ อากาศดีดี ตรงนี้เขาเขียนว่าห้ามปล่อยปลา ห้ามจับปลา ห้ามทิ้งขยะ ถึงแล้วค่ะที่จอดรถของเรา เพื่อนๆถ้าจะมานี้มาไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่า มีรถเมล์539 515 จากอนุสาวรีย์นะคะ และสถานที่แห่งนี้ก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ ได้ที่จอดรถแล้วค่ะ เดี๋ยวไป ต้องเดินไปอีกสัก พักหนึ่งนะคะ ก็เดินไปประมาณ ไม่ถึง10นาทีนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ช่วงปีใหม่รถก็ไม่เยอะด้วยนะคะ ปกติรถก็จะเยอะกว่านี้นะคะ พระจันทร์ค้างฟ้าไม่ยอมกลับบ้านเลย
อ้อได้เข้ามาอยู่ในทุ่งดอกทานตะวันแล้วนะคะ ซึ่งดอกทานตะวันเป็นพืชท้องถิ่นของอเมริกากลางนะคะ มีหลักฐานแสดงให้เห็นว่าปลูกดอกทานตะวันใน ประเทศเม็กซิโกนะคะ ตั้งแต่ประมาณ 2,600 ปีก่อนคริสตกาลนะคะ ดอกทานตะวันปลูกง่ายไม่ยากค่ะ ทนต่อสภาพแห้งแล้งได้ดี แต่ชอบฤดูหนาวมาก แต่ไม่ชอบ ฤดูฝนนะคะ ทานตะวันเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ ซึ่ง เป็นประเภทเดียวกับเบญจมาศ คำฝอย ดาวเรือง บัวตอง และก็เป็นพืชล้มลุก ชอบ แสงแดดจัด และทนต่อความแห้งแล้งได้ดีนะคะ
สวยไหมคะ สวยไหมคะ อากาศดีมากเลย
ดอกทานตะวัน เป็นดอกเดี่ยวนะคะ ออกดอกที่ปลายยอดค่ะ ดอกก็จะเป็นดอกแบบสมบูรณ์เพศ เป็นดอกขนาดใหญ่สีเหลืองเข้ม มีกลีบดอกเป็นจำนวนมากซ้อนๆกันเป็นชั้นๆนะคะ กลีบดอกก็จะมีลักษณะเป็นรูปไข่ ปลายกลีบดอกแหลมเป็นสีเหลืองจัดค่ะ ส่วนด้านในคือช่อดอกนะคะ มีลักษณะเป็นจาน ประกอบไปด้วยดอกขนาดเล็กๆเป็นจำนวนมากมายค่ะ ดอกทานตะวันจะหันตามดวงอาทิตย์นะคะ จึงมีชื่อภาษาอังกฤษว่า sunflower ค่ะ เห็นไหมคะ ทุกดอกจะหันไปหาดวงอาทิตย์เลยค่ะ เป็นทางเดียวกันหมดทุกดอกเลยค่ะ ทานตะวันมีชื่อภาษาถิ่นพายัพว่าบัวผัด เป็นพืชปีเดียว มีฐานรองกลุ่มดอกขนาดใหญ่ ลำต้นสูงได้ถึง 3 เมตรเลยทีเดียว ส่วนฐานรองกลีบดอกอาจกว้างได้ถึง 30 เซนติเมตร มีดอกขนาดเล็กจำนวนมากรวมกันเป็นเหมือนจานอยู่ตรงกลางค่ะ โคมแขวนล้านนากระดาษหลากสี ตกแต่งสวยงามมาก เพื่อช่วยสร้างสีสันให้กับทุ่งดอกทานตะวันแห่งนี้ได้มากเลยค่ะ ดอกทานตะวันเป็นพืชอายุสั้นนะคะ แล้วก็ ต้องการน้ำน้อยค่ะ นิยมปลูกหลังฤดูฝน ก็ประมาณเดือนกันยายนค่ะ ก็เหมาะแก่การปลูกทดแทนข้าวนาปรังด้วยค่ะ สามารถข้ามสะพานเพื่อไปดูดอกทานตะวันอีกฝั่งหนึ่งได้ค่ะ
โคมหลากสีริ้วทอดเป็นแนวยาวเลยค่ะ ดอกทานตะวันกำลังเบ่งบานเต็มทุ่งเลยค่ะ เพื่อนๆรีบมาดูนะคะ ลมหนาวพัดมาสดชื่นที่สุด หนาว
มีโคมคู่ด้วยนะคะ กำลังจะบานนะคะ เพิ่งจะออกดอกนะคะ
ที่เห็นตรงกลางก็คือดอกนะคะ ตอนนี้เป็นสีเหลืองแล้วก็เริ่มจะบานแล้วนะคะ รอบๆก็เป็นกลีบดอกค่ะ
ดอกนี้ก็ยังตูมอยู่นะคะ ดอกทานตะวันเป็นพืชล้มลุกนะคะ จึงร่วงโรยไปตามกาลเวลาค่ะ ตรงกลางมีดอกเล็กๆเต็มไปหมดเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยวมากมายมาเที่ยวชมและถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ทุกดอกจะหันไปหาดวงอาทิตย์นะคะ พระศรีศากยะทศพลญาณ ประธานพุทธมณฑลสุทรรศน์ วิหารพุทธมณฑลอยู่ภายในพุทธมณฑลนะคะ เป็นอาคารชั้นเดียว สถาปัตยกรรมไทยตามแบบวิหารวัดราชาธิวาส ต้นไม้เปลี่ยนสีเหมือนเมืองนอกไหมคะ ต้นไม้กำลังผลัดใบค่ะ ดูสวยงามดีนะคะ ตลอดทางเลยค่ะ
วิวสวยๆเหมือนเมืองนอกไหมคะ
ช่วงโควิดนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เดินเข้ามา บริเวณนี้นะคะ อ้อถ่ายเพลินไปหน่อยก็เลยเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ โคมไฟล้านนานี้ช่วยเพิ่มสีสันกับต้นไม้ผลัดใบได้ดีจริงๆเลยค่ะ
ดูสิสวยๆ เพื่อนๆรีบมานะคะ ก่อนที่ดอกจะร่วงโรยไป เพราะช่วงนี้จะสวยมากเลย อากาศก็ดีดีไม่ร้อน ที่เห็นแบบแดดจัดอย่างนี้นะคะ อากาศอุณหภูมิ 19 องศาเองนะคะ เนี่ยสวยสวยทุกดอกเลย ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปของอ้อนะคะ อ้อก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้อ้อก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ